ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอ สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2566 ดังนี้ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จังหวัดสกลนครจำนวน 1 โครงการ โครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อบริหารจัดการ ศูนย์บริการคนพิการ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร งบประมาณสนับสนุนจำนวน 233,998 บาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสกลนครจำนวน 1 โครงการ คือโครงการพัฒนาสมรรถภาพคนพิการด้วย 5 กิจกรรม เสริมสร้างทักษะและพัฒนาสมรรถภาพคนพิการ งบประมาณสนับสนุนจำนวน 349,469 บาท เพื่อให้การดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะในชุมชน ผู้มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ได้รับบริการที่มีความเหมาะสม สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างอิสระ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร จึงได้จัดทำโครงการ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อการจัดบริการกิจกรรมฟื้นฟูในชุมชน โครงการในลักษณะเสริมสร้างทักษะ และพัฒนาสมรรถภาพคนพิการ ทางเลือกใน 5 รูปแบบ ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2566 โดยมีนายสุรชัย ศักดิ์สำริด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พัฒนาสมรรถภาพคนพิการด้วย 5 กิจกรรม เสริมสร้างทักษะ และพัฒนาสมรรถภาพคนพิการ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มกราคม 2566 ณ ศูนย์บริการคนพิการ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร วันที่ 1 กิจกรรมดนตรีพัฒนาชีวิต วิทยากรโดยครูสอนดนตรีคริสตจักรสกลนคร สังกัดสหคริสเตียนแห่งประเทศไทย วันที่ 2 กิจกรรมศิลปะเพื่อเด็กพิเศษ วิทยากรโดย ท่านอาจารย์อนุภาพกงลีมา ศิลปกรรม มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนครราชสีมา วันที่ 3 กิจกรรมเกษตรธรรมชาติ วิทยากรโดยนายสิทธิศักดิ์พุยมอม ประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 กิจกรรมสมาธิเสริมคุณภาพชีวิต วิทยากรโดย พระศรีพิศสุวรรณ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ บ้านโนนเรือ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 กิจกรรมการฟื้นฟูสุขภาพด้วยการนวดแผนไทย วิทยากรโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พานิชา พงษ์นราธร อาจารย์คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร จากผลการดำเนินงานทำให้ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้รับคัดเลือกเป็นจังหวัดนำร่อง จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 18 ตุลาคม 2515 ต้อนรับคณะผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร เป็นศูนย์การเรียนรู้เครือข่าย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันที่ 5 มกราคม 2516 นายสุทัศน์ ตั้งพิพัฒน์พงศ์ ผอ.คป2 นายธนฤทธิ์ รัชตปกรณ์ ผอ.กปพ 22 และคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มีนาคม 2516 นายสรรัตน์ ปวริญญานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายไพโรจน์ สุรัสวดี หัวหน้าฝ่ายขยายผล และนายนฤนาถ กะกุลพิมพ์ วิศวกรชลประทานปฏิบัติการ เพื่อขอรับคำแนะนำการเป็นศูนย์เครือข่ายแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ผ้าคามธรรมชาติ ของศูนย์ภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ได้รับคัดเลือกให้เป็นจังหวัดนำร่อง ให้จัดทำบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกในชุมชน วันที่ 29 มีนาคม 2516 ต้อนรับท่านณัฐอร อินดีศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมคณะ สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อม ในการทำบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกในชุมชน ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนคร ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ